วันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
ท่านเจ้าเมืองขอรับ เอาทหารไปกี่นายดีครับ
โน่น เอาไอ้คนที่ซ้อมกับผมหมู่เข้มพลคำไปด้วย ดูท่าทางแล้วมันดีกว่าคน
ขอรับ หมู่เข้มพลขำพลบุญ ขอรับ เตรียมตัวออกเดินทางปฏิบัติภารกิจ ภารกิจอันใดขอรับ จับนางโจร
มีอะไรเจ้าโหม
ไอ้ผมขอไปทำงานด้วยได้ไหมขอรับ
<laughs> ไอ้โหม เอ็งคอยรับใช้ท่านเจ้าเมืองอยู่บนจวนมีฝ่าแล้วไอ้โหมหักฮะ
โถพี่ขำ ฉันก็อยากทำงานเยี่ยงชายชาตรีด้วย ท่านเจ้าเมืองจะอนุญาตไหมขอรับ
งั้นก็ตามใจเอง
ไป ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มีอะไรพลคำ
เข้าเขตบ้านด่านแล้วกระผมว่าพักตรงนี้ดีกว่าขอรับ เดี๋ยวก็ผมจะออกไปสำรวจดูว่าแถวนี้มีหมู่บ้านไหมขอรับ
ตกลงงั้นพักตรงนี้แหละ
ขอรับไอ้โหไม่บุญไปค่ะ ตามมา เบาๆเบาๆเดี๋ยวพวกได้ยินเบาๆ
ยายจ๋า แม่นายจะเลิกเป็นโจรแล้วเหรอจ๊ะ
ที่แม่นายจะต้องเป็นโจร ก็เพราะว่ามีความจำเป็น ที่ออกปล้นครั้งก่อนก็เพื่อต้องการจะสอนไอ้คนที่มาจากเมืองหลวงที่ชั่วช้านัก
แล้วเงินทองที่ได้มาล่ะจ๊ะ
เห็นแม่นายบอกว่า จะเอาไปให้ขุนแผนทั้งหมด
ได้เรื่องได้ผมกลับเถอะ นี่เป็นรายงาน ไปไว้ผม
ต้องเป็นแม่ไอ้บุญแน่ ไอ้บุญจะทำเยี่ยงไรดี
นี่บุญ เอ็งเป็นอันใด
เฮ้ยไอ้โหม เอ็งดูโน่นสิ
เฮ้ย ไอ้บุญเอ็งทำไรโหมฮะ เอ็งทำไรโหมไอ้บุญฮะ เฮ้ยไอ้บุญเอ็งจะไปไหนไอ้บุญไอ้บุญเอ็งมีทหารเหรอไอ้โหมลุกแล้วไปรายงานท่านเจ้าเมืองไปเร็ว ไอ้บุญ เร็ว
พ่อบุญ
เจ๊ต้อย
พ่อบุญมาได้เยี่ยงไร
นางโจรบนเรือนคือแม่ข้าใช่หรือไม่ ฟังนะ ท่านขุนแผนจะส่งทหารมาจับตัวแม่ข้า ข้าจึงหนีทหารมาเพื่อบอกพวกท่าน จงระวังทหารของท่านขุนแผนให้ดี คงจะมากันไม่เกินเย็นนี้แหละ ข้าไปเลยนะ ข้ามาเพราะห่วงแม่ข้า
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้บุญมันหนีทหารขอรับ
อันใดนะไอ้บุญมันหนีทหารหรือ ด้วยสาเหตุใดพลคำมันก็อยากเป็นทหารไม่ใช่หรือ
กับผมก็ไม่ทราบก้าวขอรับระหว่างทางมันทำร้ายผมแล้ววิ่งหนีเข้าป่าเลยขอรับ อีกอย่างขอรับกับผมเจอพวกนางโจรขอรับ
ที่ไหนพลคำ
เรือนนางกำไลน้องสาวนายก้อนขอรับ
น้องสาวในก้อนหรือ งานพันสอนหัวหมูเข้มพวกเจ้าไปกับข้า
ครับ
พลคำ เจ้าไปจับตัวไอ้บุญกลับมา ส่วนเรื่องนางโจรข้าคงจัดการได้และจะพากลับจวนทันที
ครับ
ท่านขุนครับ
มีอะไรหรือพลทหาร
มีออกหลวงผู้ชัยสงครามบอกว่าเป็นคนของเจ้าพญาฉิมมาในนาม ผู้แทนพระองค์ขอรับ
ไป
ท่านฉิมส่งคนมาสั่งการข้านั่นเองทำไงดีล่ะ ขุนแผนก็ไม่อยู่รับผู้แทนพระองค์
มาแล้วขอรับท่านเจ้าพญา
ขุนแผนทำไมท่านกลับมาเร็วนัก
ข้าเจ้าเมืองหายตัวได้ขอรับจะไปจะมาเนี่ยรวดเร็วปานสายลมขอรับ
งั้นหรือ จะได้กลับมารับผู้แทนพระองค์พร้อมกัน
ขอรับ
ท่านเจ้าพญา นั่นขุนแผนใช่หรือไม่
ใช่ขอรับขุนแผนตัวจริงเสียงจริง
ทุกคน เตรียมรับพระราชโองการ
ขอรับ
จงฟัง นี่เป็นพระราชโองการจากพระเจ้าแผ่นดิน ให้ขุนแผนรีบจับคนปล้นเงินแผ่นดินกลับมาโดยด่วน แล้วให้นำตัวและทรัพย์สินกลับสู่เมืองหลวง ในเพลาเช้าของวันหลังจากวันพรุ่ง หากพ้นจากนี้ให้นำตัวขุนแผนกลับมารับโทษด้วย
โดนอีกแล้วที่แผน
จะให้บุกเลยดีไหมขอรับ
ข้าไม่รู้บนเรือนจะมีผู้หญิงสักกี่นะเราอย่าด่วนบุกเลย ข้ากลัวว่าพวกนางจะได้รับอันตราย พันสอน
ขอรับ
เจ้าไปกับข้าสองคนเถอะ
ขอรับ
อย่าขยับ
พันสอน
ไม่ต้องเป็นห่วงกับผมดอกครับ นางไม่ฆ่ากับผมดอก อย่างมากก็แค่ปาดคอกับผมก็เท่านั้น โอ๊ย ถ้าเจ้าเมืองขึ้นไปจับนางโจรบนเรือนเถอะขอรับ
แล้วนางสองคนนี้เรา
ไม่ต้องเป็นห่วงดอกขอรับ นางแค่ปาดคอกับผม แล้วก็ไปใช่หรือไม่
อ้าว นี่มันแม่นางผู้นี้ โจทย์เก่าท่านมันสอนนี่
หัวหมู เจ้าดูแลท่านมันสอนด้วยแล้วกุมนางสองคนนี้เอาไว้
ขอรับ แล้วท่านเจ้าเมืองเล่าขอรับ
ข้าคนเดียวก็เอาอยู่
ท่านขุนแผน
แม่ชบา เป็นเจ้าหรอกหรือ เจ้าเข้าไปในห้องก่อนเดี๋ยวพี่จะตามเข้าไป
เจ้าค่ะ
พงพลายกุมารทองมีอะไรหรือ
จับนางโจรได้แล้วก็รีบกลับจวนเถอะจ้ะ
ทำไมต้องรีบด้วยเรา
พ่อจ๋าเจ้าพญาฉิมมันหาทางเล่นงานพ่ออีกแล้วเขายุให้พระเจ้าแผ่นดินมีราชองค์การบีบพ่อให้จับตัวนางโจรส่งเข้าเมืองหลวงทันทีจ้ะ
มีแค่นั้น มันจะลงโทษพี่นะจ๊ะ
พี่พอเข้าใจแล้ว พวกเจ้าสองตนกลับไปที่จวนก่อน
ท่านเจ้าเมืองขอรับ
หัวหมู ไปนำทหารขึ้นมาพักบนเรือนก่อนจะกลับเมื่อใดข้าจะสั่งเอง
ขอรับ
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้